สวัสดีครับมาอยู่ธาตุพนมนะครับผม ไอ้กิน กินข้าวเช้าใน
เอา
รอบบ่าย เพิ่งตื่นเนี่ย หิวมากเลยกิน
แต่เก่าคือบอกกิน กินข้าวกับเมียเบิ่ง
อืม
โอ้ย
ท้องท้องจะไปกินบุฟเฟ่ต์เนี่ยไปหากินท้องท้อง
เออ ยังบ่เจ็บท้อง
อืม
ไปตักข้าวมาจานที่สองแม่นบ่
อืม
อ่าถ้ามันแม่นห้องอยู่บ่ล่ะเพิ่น จานแรกข้าวเช้าจานที่สองข้าวเที่ยง
อืม แค่นิดเดียวไม่เป็นไร
<laughs> หลายอยู่ด้วยเพิ่น
อือหือ
แกงเห็ดระโงกนะจ๊ะที่แบ่งไว้วันนั้น
อร่อยมาก
ไม่ได้บูดใช่ไหมไม่บูดเนาะเพราะว่าไม่ได้ซูนมัน <laughs> จากซูนอยู่ปะล่ะเพราะว่าแบบใส่ถุงแล้วก็แบบเก็บไว้แบบเย็นมากอุณหภูมิที่เย็น
อืม อือหือ
แซ่บแฮงเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอะไรได้หรอแม่นบอกเพิ่น
อืมใช่ มันหอมใบเนี่ยไหม
แซ่บ
ใบอัน
ผักติ้วจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆมันก็จะมีความหวานของเห็ด
ติ้ว บอสตอน ตอนแรกว่าจะบกินแล้ว แต่ทีนี้ฝนตกในบรรยากาศในการกินข้าวอากาศเย็น
ฝนมันตกค่ะ
อือหือ
ตกแรงมากคุณติ๋วมาพร้อมฝนอีกแล้วดีนะบ่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะ
อืม
พอดีไปส่งขนมจีนให้ลูกค้ามา
เอาส่งมาบ่
ส่งแล้วเนาะหากล่องในบ้านในแพ็ค แล้วก็ ก็พอดีออกจากไปรษณีย์อ่ะใกล้จะถึงบ้านก็
ไปแมคโครมา
อ่าอ่า แล้วแต่เพื่อนไปก็ได้
ไม่อยากซื้อมือเดียว นะครับ
ยังไงก็ได้
ไม่ต้องซื้อมาไว้โหลดจัดของ
จัดของขึ้นรถบ่
อืม
นี่ไงจะมาเอเทียงนี่ย่านแต่เฮือนบ่ฮก ยังบ่พอแล้วต้องมีผ้าพันคอพร้อมโอ้ย
หนาว
<laughs> หนาวไปสันห้อนเลย
ไม่ไม่เห็ดเพาะพ่อ
มีให้พ่อน้อยพร้อมเนี่ย
พอหน่อย
มันออกเท่านั้นละมั้ง <laughs> พระเจ้าไถนามาแล้วคุมื้อนี้มันก็เลยบ่ค่อยมี
เมื่อย เมื่อยไปนอนแบบเต็มที่เลยอ่ะ สุดยอดเลยอืม
สัตว์แบดบ่ เงินเดือนพักผ่อนเท่านั้นเลย
แต่ก็ออกไปยุดก็ยุดอยู่ แต่หาเบื่อพักผ่อนอ่ะนะ
มันแบ่งโซนกันเด้
อืม
เด็กๆโซฟาข้างล่าง เดี๋ยวมันก็อยู่ข้างบนแหละบัดนี้ แต่ก่อนก็บลงมาข้างล่างแล้วบัดนี้
อืม แล้วแบบ
อร่อยมาก
อืม เอาเปรี้ยวๆนะ
มันมันไม่ใช่เปรี้ยวบูดใช่ไหมเป็นเปรี้ยวผักติ้วแม่นปะ
เปลือกบ้าเนี่ย
โอ้เพิ่นอย่ามั่ว มันมีไผซูนมัน
ติ้ว
มันเปรี้ยวผักติ้ว เบิ่งสีมันก็ฮู้เนี่ย
แต่เฮ็ดนี่แซ่บเนาะ
เห็ดละโงก อันนี้น่าอร่อย ดอกเห็ดเปรี้ยวบ่ล่ะบ่ได้เปรี้ยว เออ มันบ่ได้บูด เพราะว่าเขาใส่ผักติ้ว ผักติ้วเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยว น้ำมันก็จะเปรี้ยวหน่อยๆ ใส่ใบยะนางไว้แล้วนะ มันก็จะข้นๆเวลาแกงเห็ด
อืม
แซ่บ ใครว่ามันไม่เผ็ดก็กัดพริกเข้าไปจ้ะ กัดพริกเข้าไปเลย
มันนี่พาหน่อยเด็กหน่อยมาใส่มันเนี่ย กินยัง
นี่พาเด็กๆไปกินโบเบ ลือโพ เปิดร้านอยู่เวลา
เดี๋ยวเขาไปภาษาในได้ไหม เป็นฟิล์มมา หรือใส่ได้ปะ เขาเบียร์ได้อยุ่งเบียร์
ก็ได้อยู่ถ้าบ่คิดหยัง เพราะว่าเปลี่ยนมากระแตะ ใส่จักคุ้มก่อน
เป็นบางรุ่นใหม่มานี่รุ่นใหม่ออกมา
โทรศัพท์บ่ อืมนี่
อืมโอ้พริกความมัน โอกล้ากินมาอย่าง
พริกพริกหวานพริกหวาน
หอมหอม
โอ้พี่ชอบ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ไม่หวานหรอ
เหนื่อยมากวันนี้ไป ซื้อของ
นี่เขายังไม่ได้นะ
กับบักฮุง
คือมาสามเลย
ไปซื้ออันนั่นไง ซื้อพวกแบบวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็มาจัดเตรียมไว้
เออน้องเรียนมากเลย
วันที่หนึ่งหมดละ
อืม
เตรียมของนะปกติมาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ
อืมอร่อย
มาหาข้าวกิน มื้อนี้ได้กินข้าวเลยก็เลยพากันเฮ็ดงานต่อนิดหน่อย ฝนสิตกก็เลยพากันมา เพราะเรายังจุดอัน ใบไม้อยู่
มา
ไม่เป็นฝนทำใบไม้แล้วหรอแต่ว่ามันก็มืดไปทางคุณอยู่ได้เพื่อน
อืม
มันกำลังไหลจากในเมืองไปนะ
อยู่บ้านทั้งหมดต้องหรอเนาะ
บะทรง ดีแล้วมันตกให้มันเย็นๆนะ
อืม อ่า อร่อย หมดเลย
อิ่มอยู่ปะล่ะ
สุดยอดอิ่ม
บ่อิ่มกับมันก็บ่มีกินแล้วได้มันเบิดแล้ว
มันกินบุฟเฟ่ต์ว่าบุฟเฟ่ต์จะกินหลายวันนี้ อยู่ไปนั่งมึงเล็กหน่อยกินบ่
บ่มีจักเทื่อดอก
มันกินหลายบ่เล็กหน่อย
กินนั่นแหละเจ้าก็เบิ่งซื้อกุ้งเมื่อติละนะ มันยังไม่ได้กินข้าวกันเลย
กินมันไหมมันกินทอดไข่
โอ้ยตั้งแต่เช้าเข้าสำนั่นน่ะ
มันกินมึงหนึ่งเนี่ย
เออก็เช้าเที่ยง
ตอนจะกินมากเนี่ย อืม
นิดเดียวนะมันบ่อิ่มมันเดี๋ยวขนมข้าวต้มก็บ่ได้กิน
อืม อืมเอาค่ะ โอเคได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินอาหารอร่อยๆกันครับผมสวัสดีครับ